สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักหน้าจออัจฉริยะกันนะครับ ซึ่งมาในรุ่น Proedu1 พร้อมระบบปฏิบัติการ Android และ Windows อยู่ในเครื่องเดียวเลยนะครับ รองรับความละเอียดระดับ 4K ความชัดแบบจัดเต็มแน่นอนนะครับ เรามีขนาดให้เลือกตั้งแต่ 55 นิ้วจนถึง 86 นิ้วนะครับ ตอบโจทย์ในการใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าการใช้ในองค์กรเพื่อทำการประชุมต่างๆนะครับและหลังจากนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำจุดเด่นของหน้าจออัจฉริยะตัวนี้กันนะครับ ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ที่ช่วยตอบโจทย์คุณลูกค้าทุกท่านครับผม เรามาดูจุดเด่นหลักๆของหน้าจอนี้กันนะครับ ว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยีตัวไหนบ้างนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยตอบโจทย์กับผู้ใช้ในยุคปัจจุบันอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเรามีการประชุมแบบออนไลน์ หรือเรามีการเรียนการศึกษาแบบออนไลน์นะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะมาเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนนะครับ หรือว่าการประชุมต่างๆนะครับ สามารถตอบโจทย์กับผู้ สอนออนไลน์ หรือว่าการประชุมออนไลน์ต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ เพราะเนื่องจากมีเทคโนโลยีที่มากับตัวเครื่องเนี่ยพร้อมระบบ Android และระบบ Windows อยู่ในตัวเครื่องตัวเดียวเลยนะครับ ซึ่งทำให้การเรียนการสอนแบบยุคใหม่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าเราเปรียบเทียบกับการใช้กระดานที่เราเขียนด้วยมือเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเล่นวิดีโอคลิปได้ หรือไม่สามารถที่จะแชร์ไฟล์อะไรต่างๆ ได้ แต่หน้าจอตัวนี้เนี่ยตัว LED All in One ตัวนี้ สามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้อย่างดีอย่างยิ่งนะครับผมนะครับหน้าจอตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ไมค์ Wireless กล้องนะครับ แล้วก็ตัวปากกาหรือเป็น pointer ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งจะสะดวกมากอย่างยิ่งในการที่เราจะทำ stream ออนไลน์อะไรต่างๆนะครับ หรือจะขีดจะเขียนอะไรบนหน้าจอตัวนี้ครับผม เดี๋ยวทางเราจะมาสาธิตวิธีการใช้ตัวแอปพลิเคชัน Android นะครับในการแชร์หน้าจอนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็แตะที่ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ double click เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นตัว แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Transcreen นะครับ ให้ double click เข้าไปนะครับ พอเราขึ้นมาหน้าจอตัวนี้จะบ่งบอกวิธีการว่าเราจะนำตัวอุปกรณ์ต่างๆ มาเชื่อมต่อเข้ากับตัวหน้าจออัจฉริยะตัวนี้ยังไงนะครับ ตัวแรกเนี่ยในกรณีที่คุณมีคอมพิวเตอร์ คุณจะต่อแบบใช้สาย คุณก็ต่อได้โดยผ่าน USB นะครับ ถ้าในกรณีที่อยากจะต่อเป็นแบบไร้สายนะครับ ก็ให้กด เบราว์เซอร์นะครับเข้าไปที่ transcreen.app นะครับในส่วนของตัว Apple นะครับสามารถทำ Mirror ได้เลยบนฟังก์ชันของ iOS นะครับเราลากหน้าจอลงมาเราจะเห็นตัวฟังก์ชัน Mirror อยู่นะครับก็สามารถส่งต่อเข้าไปได้เลย ในส่วนของ Android Mirror นะครับ ทางผู้ใช้ต้องสแกนตัวนี้เพื่ออัปโหลดตัวแอปพลิเคชัน เพื่อจะแชร์หน้าจอนะครับผมนะครับหลังจากที่เราสาธิตวิธีการแชร์หน้าจอบนตัว LED All in One ตัวนี้คุณจะเห็นว่านะครับการแชร์หน้าจอทำได้อย่างง่ายดายและไม่ยากอย่างที่เราคิดเลยนะครับ เราสามารถแชร์หน้าจอได้ทั้งหมดสูงสุด 4 หน้าจอบนหน้าจอ LED ตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันถัดมานะครับคือตัว Whiteboard บนหน้าจอตัวนี้นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทางผู้ใช้กด double click ไปคำว่า Whiteboard บนตัวหน้าจอนะครับ คุณจะเห็นว่าขึ้นหน้าจอตัวนี้มานะครับ เสร็จแล้วมันจะมีปากกาพร้อม pointer ตัวนี้เป็น pointer ได้ด้วยนะครับ เป็นปากกาได้ด้วยนะครับ เลือก pen นะครับตัวนี้เลือกสีเลือกขนาดเส้นได้หมดนะครับ เดี๋ยวลองเขียนดูนะครับ จะเห็นว่ามีความ smooth มากนะครับ เวลาเขียนไปตามมือเลยนะครับถ้าอยากจะลบนะครับ ก็กดคำว่า eraser นะครับ เราจะลบแบบทั้งประโยค แค่วงแค่นี้นะครับ ก็ลบได้หมดแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วเห็นว่ามันช่วยการเรียนการสอนหรือว่าการประชุมอะไรต่างๆ ที่เราต้อง present เนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันต่อมานะครับ ฟังก์ชันต่อมาคือฟังก์ชันที่ใช้สำหรับแชร์สิ่งที่เราเขียนบนกระดานให้กับผู้เรียนในชั้นเรียนหรือว่าผู้ร่วมประชุมนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับตอนแรกเราก็เขียนลงไปก่อนนะครับ เขียนนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราสมมุติว่าเราจะแบ่งเป็นอีกหน้าหนึ่งเราก็กด add ตรงนี้ได้นะครับ add อีกหน้าหนึ่งแล้วก็เขียนอีกหน้าหนึ่งนะครับเราอยากต้องการแชร์ตรงนี้ออกไปให้กับผู้ที่เรียนในชั้นเรียนหรือผู้ร่วมประชุมนะครับ ก็กดตรง QR code ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็คลิกคำว่า Share All นะครับ ทุกอย่างที่เราเขียนบนกระดานนี้จะถูกส่งผ่าน QR code ตัวนี้นะครับ โดยที่ผู้นั่งเรียนในชั้นเรียนหรือผู้ร่วมประชุมสามารถสแกน QR code ตัวนี้เพื่อรับข้อมูลต่างๆ ที่เราเขียนบนกระดานไปได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับต่างๆ ที่มากับหน้าจอตัวไวท์บอร์ดตัวนี้นะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ผมอยากไฮไลท์อย่างหนึ่งนะครับก็คือ อุปกรณ์ที่มาช่วยในการเขียนพร้อมกัน 20 คน เวลาเราสอนนักศึกษาหรือว่ามีประชุมนะครับ สามารถออกมาเขียนพร้อมกันได้นะครับ โดยเราเลือกฟังก์ชันตัวนี้เป็น multi นะครับ พอเราเลือกเป็น multi เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใช้มือในแทนการคนออกมา 5 คนนะครับ จะเห็นว่าเขียนพร้อมกันได้ แต่ถ้าเราเลือกเป็นซิงเกิลนะครับ เราจะเขียนได้แค่เส้นเดียวก็คือแค่คนเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่น่าสนใจเลยอีกตัวหนึ่งนะครับของตัวไวท์บอร์ดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ shape นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ถ้าเราเขียน shape ผมเลือกเป็น arrow นะครับ เห็นไหม เหมาะสมกับการ present กับการสอนหนังสือบ้างมากเลยนะครับ ส่วนตัวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจต่างๆ ของตัวไวท์บอร์ดตัวไวท์บอร์ดอัจฉริยะตัวนี้ที่มาพร้อมกับตัวจอ LED All in One นะครับ ต่อมาเรามาดูระบบปฏิบัติการ Windows กันบ้างนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรดีๆ บ้างที่มากับหน้าจอ LED All in One ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เห็นตัวหน้าจอนะครับ คลิกไปที่สัญลักษณ์ Windows นะครับ จะเข้ามาหน้าจอตัวของ Windows เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดณตอนนี้นะครับ จะสาธิตก็คือการ stream วิดีโอผ่าน ตัว Windows นะครับ ซึ่งการ stream วิดีโอจริงๆ แล้วเราผ่าน OBS Studio ก็ได้ หรือเราจะ stream วิดีโอผ่าน Zoom Meeting Google Meeting ได้นะครับ คือสิ่งที่เราเขียนหรือว่าเรา present บนหน้าจอตัวนี้เนี่ยจะถูก sync link เข้าไปในตัว Zoom Meeting หรือ Google Meeting นะครับผ่าน ระบบ Meeting ต่างๆ หรือว่าผ่านตัว OBS นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็เข้าตัวแอปพลิเคชัน OBS Studio ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นหน้าจอตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีหน้าจอวิดีโอขึ้นมาละเพราะเนื่องจาก จริงๆแล้วเราจะกดปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดจะขึ้นหน้าจอมานะครับ พอขึ้นหน้าจอตรงนี้มานะครับ เราจะทำการสตรีมมิ่งหรือการทำ record ต่างๆวิดีโอที่เราทำผ่านหน้าจอตัวนี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถไปกดเลือกตรงนี้ได้เลย นะครับ ถ้าเราสตรีมมิ่งก็ start streaming นะครับ ถ้าเราจะ record เอาไว้ก็ start record นะครับเดี๋ยวผมทำเป็น record ก่อน เริ่ม record แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม record หน้าจอละ นะครับ ซึ่งตรงนี้จะสะดวกมากนะครับ คุณจะ record หน้าจอเอาไว้แล้วส่งต่อในอนาคต หรือว่าคุณจะทำการสตรีมมิ่งเป็นแบบไลฟ์สดก็ได้นะครับ ก็เลือกตรงฟังก์ชันตัวนี้นะครับผม ต่อมาเรามาดูฟังก์ชันถัดมานะครับของตัว Windows นะครับ ว่ามีโปรแกรมอะไรที่มาเพิ่มเติมอีกนะครับ โดยเฉพาะโปรแกรมที่ผมอยากจะนำเสนอตอนนี้คือโปรแกรมชื่อ eClass นะครับ ซึ่งตอบโจทย์กับทันยุคทันสมัยอย่างยิ่งกับการที่ต้องสอน แบบออนไลน์นะครับ หรือจริงๆแล้วแบบออฟไลน์ก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว eClass กันนะครับ เราแค่ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็นหน้าจอเป็นกระดานไวท์บอร์ดนะครับ ซึ่งเราจะใช้ในเป็นสื่อการเรียนการสอนเนี่ยนะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เนี่ยเราสามารถ stream เป็น record เอาไว้หรือสตรีมมิ่งเป็นไลฟ์สดก็ได้นะครับ เพื่อให้กับผู้เรียนที่อยู่ระยะไกลได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ การใช้กระดานนะครับ เราจะเห็นว่า smooth มากเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันมีหลายตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเลือกเป็น handwriting ตรงนี้ก็ได้นะครับ พอ handwriting นะครับเดี๋ยวผมจะเขียน นะครับมันจะขึ้นเป็นตัวพิมพ์ให้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวพิมพ์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ select มันอีกก็ได้นะครับ แต่ให้อ่านออกเสียง นะครับ จะเห็นว่าฟังก์ชันมาหลายตัวแล้วมาครบมากนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของตัวกระดานตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าเราสามารถ stream ออนไลน์แล้วก็สอนไปด้วยนะครับอธิบายไปหรือว่าจะเก็บเป็น record ก็ได้นะครับ ต่อมาเรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับใน e-class เนี่ยซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยสามารถให้นักศึกษานะครับหรือผู้ร่วมประชุมนะครับสามารถเขียนโต้ตอบและนำผลการเขียนที่แสดงผลบนหน้าจอของผู้เรียนหรือว่าผู้ร่วมประชุมเนี่ยขึ้นหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ โดยที่เราเริ่มตรงที่ตรงนี้นะครับ กดที่ ตัวลูกศรตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเราเลือกนี่นะครับ เราจะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่ผู้ใช้ตัว หน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง username และ password ได้ ซึ่ง username password ตัวนี้จะส่งให้กับนักศึกษาหรือว่าผู้ร่วมประชุมนำไปใช้เพื่อ sign in และเขียน สิ่งที่ต้องการเขียนเพื่อ sync เข้าหน้าจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับกด login เรา login เข้ามาแล้วนะครับ ใน iPad ของผมนี่นะครับ ผมลงโปรแกรม ลงแอปพลิเคชัน eClass เอาไว้เช่นกันนะครับ ผมก็จะ sign in เข้ามานะครับ พอผม sign in เข้ามา เราจะเห็นว่า ทางตอนนี้ทาง iPad ผมได้ sign in เข้ามาแล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์ผู้สอนหรือว่าผู้คุมการประชุมนะครับ สามารถ control ได้ว่า อาจจะเห็นไหมครับ สามารถ control ได้ว่ามีผู้เข้ามาร่วมประชุมหรือร่วมเรียนกี่ท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม control ต่างๆนะครับ ที่จะอนุญาตให้คนที่เข้ามาเรียนเนี่ย ทำอะไรได้บ้างหรือไม่ได้บ้างนะครับ ถ้าเราต้องการไม่ให้เขาเขียนอะไรเลยเราก็กดล็อกตัวนี้ แต่ต้องการให้เขาเขียนก็กดลูกศรตัวสีเขียวนี้นะครับ ตอนนี้ผมกดอนุญาตแล้วนะครับ อนุญาตให้สามารถเขียนเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนนะครับ จะเห็นไหมครับ ผมเขียนบนนี้ แล้วมันก็ sync ขึ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งนักศึกษานะครับที่นั่งเรียนในชั้นเรียนที่โดยเฉพาะห้องใหญ่ๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินมาหน้าชั้นเพื่อจะเขียนตัวกระดานนะครับ สามารถเขียนจากโต๊ะที่นั่งของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็ให้แสดงบนหน้าจอตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตัวกระดานตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์กับการเรียนการสอนในยุคสมัยนี้ได้ดีเลยนะครับผม ถ้าท่านสนใจสั่งซื้อนะครับ สามารถติดต่อรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม